สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ะคุณครูก็ มาทักทายที่นี่นะคะก็คือสวนอินทผลัมอำเภออู่ทองค่ะ ค่ะ ก็คือนี่ก็คือบรรยากาศนะคะในสวนอินทผลัม ของอำเภออู่ทองเปิดแล้วนะคะ ค่ะ ข้างหลังเห็นไหมคะ อินทผลัม สวยมากเลยนะคะ เปิดแล้ววันที่4ถึงวันที่12เปิดให้เราเข้าชมเพราะฉะนั้นบรรยากาศเดี๋ยวคุณครูก็จะพาให้เพื่อนๆเข้ามาชม สวนอินทผลัมนะคะออกผลแล้วค่ะใครอยากมาเที่ยวก็มาได้เลย ค่ะ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะ ตอนนี้นะคะคุณครูก็มาอยู่ในบริเวณสวนอินทผลัมอำเภออู่ทองนะคะค่ะ บรรยากาศเห็นไหมคะ พร้อมทานค่ะอร่อยมากเลยคุณครูได้ลองทานดูแล้วนะคะ ค่ะ บริเวณ งดงามมากเลยค่ะสดชื่น ค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะที่สวนอินทผลัมค่ะจริงๆแล้วคุณครูก็จะพยายามรวมคลิปเดียววันนี้ให้จบนะคะแต่คงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าบรรยากาศแต่ละบรรยากาศนั้นมันต่างกันค่ะ ค่ะตอนนี้เป็นบรรยากาศของอินทผลัมค่ะสวยมากค่ะคุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปชมต้นอินทผลัมที่มีผลแล้วนะคะ โลละ 400 บาทเท่านั้นค่ะ มาชมได้เลย ตอนนี้กำลังเปิดจำหน่ายอยู่นะคะ วันที่ 4 ถึงวันที่ 12 นะคะ ค่ะ เราก็ปิดคลิปที่ตรงนี้เลยนะคะ กับการมาเที่ยวชมอินทผลัมในเมืองอู่ทองนะคะ ค่ะ ใครว่างๆก็มาเที่ยวชมได้เลยนะคะ โลละ 400 บาทค่ะ ค่ะ เนี่ยค่ะ 1 โลค่ะ